ไอซ์อภิษฎาทำไอจีร้อนระอุ เพราะสวมเสื้อดีไซน์เก๋แต่หดเหลือแค่ครึ่งตัว ไอซ์ใส่รอดคนเดียวจ้างานนี้ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรและนักแสดงสาวสวยแซ่บที่ยืนหนึ่งในเรื่องหุ่นเป๊ะเลยล่ะค่ะสำหรับไอซ์อภิษฎาเครือคงคา และไม่ว่าเธอจะโสดหรือมีคู่ สาวสวยคนนี้ก็ไม่เคยแผ่วเรื่องความเซ็กซี่เลยล่ะค่ะ และยิ่งตอนนี้โสดแล้วด้วยก็ยิ่งแซ่บขึ้นไปอีกจ้า ก่อนหน้านี้กับทริปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆไอซ์ก็ทำโซเชียลเป็นต้องฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเธอนั้นหยิบชุดว่ายน้ำดีไซน์เก๋ไก๋ไว้หลากหลายสไตล์ ซึ่งแต่ละลุคก็แซ่บเผ็ดไม่เบาเลยทีเดียว และล่าสุดนี้เธอก็ทำไอจีร้อนระอุอีกครั้ง แต่รอบนี้ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแต่เป็นเสื้อบอดี้คอปสีเหลืองสดใส บอกเลยว่าความแซ่บไม่แพ้ชุดว่ายน้ำเลยล่ะค่ะ แม้ว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนยาว แต่พอมองตามโชว์เอวเท่านั้นบอกเลยว่าไฟลุกแน่นอนจ้า เพราะเธอนั้นอวดหน้าท้องแบนราบแทบจะไม่มีไขมัน เพราะเธอนั้นอวดหน้าท้องแบนราบ แทบจะไม่มีไขมันเลยก็ว่าได้ เสิร์ฟคู่กางเกงยีนขายาวเท่ๆ โพสท่า inner จัดเต็มสุดพลัง บอกเลยว่าลุคนี้ทั้งเผ็ดทั้งน่ารักทั้งแซ่บมากเลยค่ะสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ